นะครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันกับผมเช่นเคยนะสักเหล็กนะครับ ก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณทั้ง สอง ช่องทางนะครับ ทั้งทางไลฟ์ Facebook TikTok นะครับเอออีกหนึ่งช่องทาง YouTube นะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับลูกค้าทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามกันนะครับ แล้วก็ให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้ผมมีตาม มาตามคำสัญญานะครับที่จะนำเสนอนะครับ จะบอกกล่าวการดูวิธีการดูพิมพ์พระนะครับของพิมพ์หน้าลิงหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเณรนะครับ เทพเจ้าวาจาสิทธิ์แห่งจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นพระเถระที่หลวงพ่อทบท่านก็ให้ความเคารพนับถือนะครับ เป็นสหธรรมิกกันกับหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเณรนั่นเองนะครับ หลวงพ่อทบเป็นพระผู้น้อง หลวงพ่อเขียนเป็นพระผู้พี่ วันนี้มีมาให้ศึกษากันถึง ห้า องค์ด้วยกันนะครับ หลักๆจะเป็นพิมพ์หน้าลิง A และ B นะครับ เอฟ ซี หน้าลิง A และ B เนาะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับนี่นะครับวิธีดูเนาะ นะครับขออภัยด้วยหากไฟไม่แจ่มไม่ชัดนะครับ อันนี้อยู่กันที่โรงแรมนะครับอ่ะอันนี้ เราจะสังเกตนะครับ พิมพ์ชะลูดชะลูดเนี่ยจะเป็นหน้าลิง B นะครับ เห็นไหมมันจะสูงกว่ากันนิดหน่อยเห็นไหมครับ เอฟ ซี เห็นไหมนี่ นะครับ เห็นไหมครับ พิมพ์จะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็องค์พระเนี่ยแล้วก็ฐานจะแคบกว่านะครับสำหรับพิมพ์ B คือองค์นี้นะครับขวามือ เนาะแล้วก็พิมพ์ A นะครับฐานเขาจะหนาๆใหญ่ๆนะครับ ในพิมพ์ที่ หล่อเต็มฟอร์มนะครับ ฐานจะใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพิมพ์ B ก่อนเพราะว่าพิมพ์ B เนี่ยจริงๆหายากมาก นะครับ หายากแล้วก็ผมเนี่ยมีองค์เดียวนะครับเนี่ยถ้าเป็นพายเงินแบบเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ A หรือพิมพ์ B จะมีราคาแพงมากนะครับ เอฟ ซี แพงถึงแพงเลยนะครับนี่มีมูลค่าหลักหลายๆหมื่นจนถึงแสน นะครับ นี่ นี่นะครับนี่เนื้อแก่เงินแทบจะเป็นเงินเลยนะครับ คุมเงินทั้งองค์ นะฮะ นี่ลักษณะเป็นพิมพ์ชลูด นะนี่ลักษณะเป็นพิมพ์ชลูดนะครับ แล้วก็ฐานจะแคบๆนะครับ เอฟ ซี นี่เห็นไหมแล้วก็เวลาผิวพระเราต้องดูผิวพระนะครับ ผิวจะเป็นผิวมะละทั้งองค์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ A และพิมพ์ B นะครับ ในหน้าลิงเนี่ยถ้าปากแบะหูกลางนะครับ ปากใหญ่ๆหูกลางๆใหญ่ๆเนี่ยจะมีราคาที่แพงมากอยู่ที่ฟอร์มพระนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ ไม่ว่าพิมพ์ A หรือพิมพ์ B เนาะนะครับอ่ะ องค์แรกไปแล้วนะครับ จบกันที่พิมพ์ B นะครับ แบบเนี้ย ดูง่าย นะครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเลยอ่ะแล้วก็มาดูพิมพ์ A นะครับ พิมพ์ A ก็จะมีลักษณะฐานหนาๆเห็นไหมครับ เอฟ ซี นี่ ฐานหนาๆใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ปากแบะหูกลาง นี่พระแบบนี้มีลักษณะที่เต็มฟอร์ม นะครับนี่ผมต้องใช้ โคมไฟนะครับมันเลยเป็นแสงที่สะท้อน นะครับนี่ ถ้าผิวเรียบๆเนียนๆนะครับจะไม่ค่อยมีแท้นะครับปัจจุบันนี้เล่นหากันต้องระมัดระวังนะครับของเก๊เยอะแต่ว่าเนี่ยของเก๊ยังไงเขาทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับผิวแบบเนี้ยของเก๊ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือ พี เอ ฐานใหญ่ๆฐานหนาๆเลยนะครับเต็มฟอร์มมากนะครับพระเป็นพระหล่อช่อ นะครับหล่อช่อหล่อเดือยแล้วก็เอามาตัดแต่งนะครับนี่เห็นไหมเนื้อหาบึกเลยนะครับในวงการพระเขาจะเรียกว่าเนื้อหาบึกๆนะครับอันนี้องค์ประจำกายนะครับองค์นี้เช่ามาแพงมาก นี่ นี่ครับนี่พายเงินติดข้างหน้าแล้วก็เห็นไหมครับพญาลิงเลยองค์เนี้ยนะครับจมูกใหญ่หูกลางตาโปนแล้วก็ปากแบะครบถ้วนขบวนความสำหรับองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าพระเต็มฟอร์มนั่นเองพระแบบนี้หลักแสนนะครับแล้วก็ฐานเนี่ยหนาเลยนะครับฐานหนากับฐานบางเนี่ยผมจะให้ดูเห็นไหมครับเห็นไหมนี่ องค์เนี้ยฐานบาง นะครับองค์เนี้ยฐานหนาเห็นไหมครับ นี่ ฐานบางนี่ก็คือเขาตัดลึกลงไป นะครับ เอฟ ซี มันก็จะกลายเป็นว่าฐานเหลือน้อยเขาเลยเรียกฐานบางนะครับตัดลึกแล้วก็แต่งเยอะเกินไปนะครับเนี่ยพระแบบนี้หลักแสนใครมีเนี่ย นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับยิ่งสวยยิ่งแพงเนาะนี่เห็นไหม จีวรโค้งๆอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะต่างกันนิดหน่อยไหมครับพิมพ์ บี จะชะลูดกว่านะครับฐานจะแคบกว่า
ไม่ใช่ให้ว่าแม่คนเดียวหรอก
แล้วก็หน้าเนี่ยคนละหน้าเลยเห็นไหมนิดหน่อยเห็นไหมครับนี่ต่างกันนิดหน่อยเอง นะครับและราคาก็ต่างกัน นะครับราคาก็ต่างกันอยู่ที่ความสวยนั่นเองนะครับถ้าสวยเสมอเสมอกันนะครับราคาไม่หนีกันเลยเนาะอันนี้องค์ประจำกายอ่ะแล้วก็มาดู
กินข้าวแกงไก่
องค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเนี่ยเป็นลิง A เหมือนกันนะครับลิง A เหมือนกันเห็นไหมนี่
ให้คิวมัน แต่ไม่ได้ให้คิวกินคนเดียวนะมากินด้วยกัน
นี่
มันจะอยู่ก็ ก็บ้านแม่
นี่พระสวย นี่แกเงินเลยเห็นไหมครับองค์เนี้ยเห็นไหม ที่สำคัญเนี่ยต้องดูพิมพ์ก่อนเลยหนึ่งเป็นอันดับแรกนะครับสองต้องดูที่ เนื้อพระเนื้อพระต้องเป็นผิวมะระนะครับแล้วก็ตัดช่อนะครับดูเดือยช่อและที่สำคัญนะถ้าองค์ไหนมีแป้ง นะครับเนี่ยก็คือคราบขาวๆเนี่ยก็คือยิ่งแพงนะครับยิ่งแพงเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ปัจจุบันนี้หายากมากถ้าลังไม่แตกออกมาผมก็ไม่มีโอกาสเป็นเจ้าของ สี่ถึงห้า องค์แบบนี้สมัยก่อนจะหาสักองค์หนึ่งหายากมากนะครับหน้าลิงเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากพระที่ผมเก็บเยอะที่สุดก็คือหน้าลิงของหลวงพ่อเขียนแล้วก็พิมพ์ค่อมเล็กหลวงพ่อเขียนนะครับชอบเป็นส่วนตัวพิมพ์ค่อมเล็กเนี่ยผมมีประสบการณ์ส่วนตัว นะครับ นี่นี่ดูน้ำทองครับน้ำทองไหลๆเลยแล้วองค์นี้มีตามุ้งนะครับตามุ้งขึ้นเต็มพระเลยนะครับองค์นี้ถ้าไม่มีคราบเขียวนะก็คือแชมป์ตลอดกาลแต่คราบเขียวไม่ได้อะไรเลยนะครับองค์นี้ผมเช่าพี่เก่งของขวางมานะครับเมื่องาน ประกวดพระเครื่องที่เซ็นทรัลจังหวัดนครสวรรค์ นะครับอันนี้ก็คือซีนเดิมของพี่เก่งที่เขาเขียนไว้เลยนะครับนี่นะฮะเจอราคาเนี้ยเราหนีไม่ออกอยู่แล้วนะครับนี่เจอราคานี้ก็ จัดไปได้เลยครับนี่ขอบคุณ นะครับขอบคุณพี่เก่งของขวางนะครับก็เซียนใหญ่ในเมืองหลวงเนาะนานๆได้ปะทะกันนะครับผมก็ซื้อพี่เขาเยอะมากนะครับ ซื้อหน้าลิงมาสององค์แล้วก็ ซื้อเอ่ออะไรอ่ะพิมพ์ค่อมเล็กมาสามองค์มั้ง นะครับซื้อพี่แกบ่อยๆหลวงพ่อพงพ่อเพชรผมได้ซื้อนี่เห็นไหมองค์แบบเนี้ยนะครับมีราคาแพงเราจะสังเกตเห็นว่าพระแต่ละองค์เนี่ยจะเป็นผิวมะละหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมนี่ผิวมะละผิวทรายๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่นี่เขาเรียกว่าผิวมะละผิวทรายๆเนี่ยอย่างองค์เนี้ยเห็นไหม นี่ เนี่ย ดูสิครับผิวเนี่ยโคตรเดิมเลย เอฟ ซี ไม่ว่าเป็นคราบข้าวเมาคราบดินเบ้านะครับแล้วก็คราบแป้งเดิมมากสำหรับองค์นี้นะครับแล้วก็พายเงินปะปลายแบบนี้นะครับพระมีราคาแพงองค์นี้ถ้าจมูกหน่อยนะนะครับจมูกขึ้นโด่งๆปี๊ดๆนะองค์นี้นะครับต้องมีสองแสนนะครับผิวแบบนี้ นี่ นี่นะครับก็หลวงพ่อเขียนท่านก็เป็น พระเกจิดังของจังหวัดพิจิตรนะครับมีผู้ที่ศรัทธาท่านเยอะมากๆทั้งจังหวัดใกล้เคียงและก็ในพื้นที่ พระเครื่องของท่านเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับนะครับและให้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านทุกคนเนี่ยนะครับให้การยอมรับแล้วก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงานประกวดต่างๆหรือว่างานของชมรมต่างๆนะครับหลวงพ่อเขียนก็อยู่ในสำเนียบรุ่น นะครับในระดับต้นๆของจังหวัดพิจิตรเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีของเก๊ลอกเลียนแบบมาเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าลิงหน้าหมูนะครับค่อมเล็กวัดพร้าววัดสำนักขุนเณรมีหมดเลยของเก๊ดีมากๆนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าพระดังย่อมมีของเก๊นะก็ของเก๊มีหลายฝีมือเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนจะเช่าหาก่อนจะ ศึกษากันต้องดูให้ดีนะครับ เอฟ ซี ต้องดูให้ดีเลยว่าพระเนี่ยเล่นหากันยังไงราคาเท่าไหร่นะครับไม่ใช่เห็นว่าแต่แก่ของถูกหมื่นกว่าบาท สองหมื่น นะครับเนี่ยใครมีหมื่นกว่าบาท สองหมื่น นะนะครับไม่ต้องหมื่นกว่าบาท สองหมื่น ท่านสามารถซื้อมาได้เลยในราคา หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น อะไรเงี้ยนะครับผมยินดีรับเช่าหมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆนะครับพระสวยนะแล้วก็ถ้าสวยมากๆยินดีรับเช่าหลักแสนนะครับใครมีแบบนี้เนาะเทพเจ้า แห่งจังหวัดพิจิตรหลวงพ่อเขียนสำนักขุนเณร นะครับนี่ นะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับ เพียงเท่านี้แหละนะครับเผื่อ เอฟ ซี ชอบองค์ไหนนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นพระเก็บไม่ค่อยได้ออกนะฮะแล้วก็องค์นี้เนี่ยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ให้ความไว้วางใจนะครับองค์นี้เนี่ยนิมนต์ไปจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไปแล้วองค์สวยผมนะครับอันนี้เก็บมาหลายปีมากๆไม่เคยคิดจะเปิดราคาเลยนะครับแต่ด้วยแรงศรัทธาของพี่เขานะฮะเปิดไปเนี่ยนะฮะลดพี่เขาไป สองพัน พี่เขาตัดสินใจเอาเลยก็ขอขอบพระคุณนะครับน่าจะเป็นอาจารย์ด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณเลยที่ให้ความไว้วางใจนะสากเหล็กนะครับนี่นะครับอันนี้ก่อนจากลากันผมก็เลยเอามาทำคลิปก่อนเพราะว่า ถ้าไม่ทำคลิปก่อนเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าองค์เนี้ยเป็นพิมพ์ B พิมพ์ A ยังไงเพราะว่าพิมพ์ B มันหายากนะครับสวยๆแบบนี้จะหายากมาก เนาะอ่า ฝากไว้ด้วยนะ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด ใครมีพระดีๆพระเก่านะครับพระหลักนึกถึงณสักเหล็กได้เลยรับเช่าด้วยราคาที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับไม่เอาเปรียบแน่นอนนะครับอยู่จังหวัดพิจิตรก็ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด ถ้ามีพระพอสมควรหรือว่าไม่สะดวกเดินทางมาผมยินดีไปรับเช่าถึงบ้าน นะครับดูแลให้เนาะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ